สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมากันอีกแล้วครับกับการรีวิวเสื้อบอลล่วงหน้า1วันนะเสื้อเป็นสโมสรในประเทศไทยนะเป็นของแท้ทุกตัวเลยนะวันนี้เราก็มานี่ครับ สวนสมงามฝั่งนู้นไปสวนสมเด็จครับสวนสมเด็จจังหวัดนนท์เอ้ยสวนสมเด็จปทุมนะแล้วก็ฝั่งนู้นก็นู่นเลยห้าแยกปากเกร็ดนะ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะแต่อย่าลืมนิดนึงกดติดตามนะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเสื้อบอลไทยสวยๆนะ มีมาให้ชมกันทุกวันเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปเร็วนี่ครับตัวแรกเป็นเมืองทองนะเมืองทองตัวนี้นะเดี๋ยวกล้องซูมเลยโอ้โหเป็นไงสวยสดงดงามนะตัวนี้เป็นไซส์ M นะรอบอก41นะยาว27นะรอบอก41ยาว27นะถือว่าสวยสดงดงามเลยนะ เรามารีวิวให้ดูกันก่อนนะเดี๋ยวตำหนิเราเจอในโพสต์นะอันนี้ด้านหลังนะอันนี้ประมาณนี้นะถือว่าสวยใช้ได้อีกหนึ่งตัวเลยนะโอเคต่อไป ชลบุรีตัวนี้ก็ไซส์ L นะไซส์ L รอบอกเนี่ย42นะ นี่ตัวนี้เลยนะรอบอก42นะยาว29นะรอบอก42ยาว29นะไปเก็บแฟนบอลนะไปเก็บแฟนบอลนะสวยสดงดงามเลยนะนี่ด้านหลังประมาณนี้เลยถือว่าใช้ได้เลยนะ เป็นไงสวยสดงดงามเลยนะถือว่าสวยใช้ได้เลยนะโอเคใครชอบก็มาจัดกันนะอย่าลืมนะพรุ่งนี้เรามาเจอกันประมาณบ่ายหนึ่งนะพรุ่งนี้ผมลงประมาณบ่ายหนึ่งนะ ต่อไปเป็นเสื้อ
Okay.
Air Force นะ Air Force ตัวนี้ก็ ประมาณนี้เลยนี่โนเป็นไงนี่เป็นไงสวยใช้ได้เลยนะตัวนี้นะรอบอก36ยาว26นะรอบอก36ยาว26ถือว่าโคตรสวยจริงๆสวยจนแฟนต้องร้องขอชีวิตกันเลยนะถือว่าสวยสดงดงามใช้ได้อีกหนึ่งตัวเลยนะนี่นะด้านหลังประมาณนี้เลยนะนะด้านหน้ามานี่นะ ถือว่าสวยใช้ได้นะใครเนี่ยใส่ไปเตะบอลใส่ไปเตะบอลบนดาวอากาศบนดวงดาวก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างดีนะ ใครบ้านี่ไปเตะบอลบนดวงดาวนี่ต่อไปเป็นเสื้อลำลองนะ เสื้อลำลองของอาร์มี่นะ นี่มานี่เลยนะ นี่นะ ไซส์ S นะรอบอก36ยาว26นะรอบอก36ยาว26นะนี่ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะซื้อจัดกันได้นะใส่ไปเที่ยวใส่ไปหาเมียหลวงหรือเมียน้อยอะไรก็ว่ากันไปเนาะว่าใครจะหาเมียหลวงเมียน้อยโอเค ต่อไปเป็นเสื้อของ ลายพรางแต่ตัวนี้โปโลนะตัวนี้ไซส์ M นะไซส์ M รอบอกเนี่ยจะอยู่ที่39นะรอบอกอยู่ที่39ถือว่าโคตรสวยอ่ะจริงๆนี่ไงเดี๋ยวกล้องซูมไปเลยกล้องดูไปเลยดีไซน์ของเขาเป็นไง โคตรแจ่มมาจริงๆนะโอ้โหโอ้39นะรอบอก39นะอันนี้ก็ด้านหลังนะนี่นะโอ้ยสวยสดงดงามอีกหนึ่งตัวเลยสุดยอดต่อไปเป็นเสื้อของ เป็นเสื้อของลำลองอาร์มี่นะตัวนี้ก็ ไซส์ 2XL นะไซส์ 2XL นะนี่นะรอบอก 45 รอบอก 45 นะยาว ยาว 23 30 ยาว 30 นะรอบอก 45 ยาว 30 นะถือว่าสวยสดงดงามอีกหนึ่งตัวเลยด้านหลังประมาณนี้เลยนะถือว่าสวยใช้ได้เลยเยี่ยมเลยนะ ต่อไป เป็นเสื้อโปโลนะตัวนี้เป็นสีกรมนะโปโลของอาร์มี่นะเป็นสีกรมนะไม่ใช่สีดำนะ นี่ประมาณนี้เลยนะเป็นสีกรมไม่ใช่สีดำตัวนี้ไซส์L นะรอบอก 41 ยาว 28 นะ รอบอก 41 ยาว 28 ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะนี่นะนี่นะนี่นะด้านหลังอ่ะดูด้านหลังอ่ะนี่ช้างผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนั่นเองนะถือว่าสวยใช้ได้เลย ต่อไป เป็นสีเมื่อกี้สีดำเมื่อกี้เป็นสีกรมแล้วนะอันนี้เป็นสีขาวนี่สีขาว มันจะออกแบบเทาๆหน่อยนะ ขุ่นๆออกทางขุ่นๆหน่อยนะโลโก้ปักนะไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะถือว่างดงามที่สุดเลยนะแล้วก็ ไซส์ XL นะไซส์ XL นะรอบอกเนี่ย 43 นะยาว 31 รอบอก 43 ยาว 31 นะถือว่าสวยสดงดงามอีกหนึ่งตัวเลยนี่ด้านหลังประมาณนี้เลยนะนี่เป็นไง ถือว่าสวยใช้ได้อีกหนึ่งตัวเลยโอเคต่อไป เป็นเสื้อของ นี่ เขาเรียกว่าเป็นเสื้อ ตะกร้อนะตะกร้อทอนะหายากนะตัวนี้นะแล้วก็มีไซส์เดียวด้วย นี่ประมาณนี้เลยนะตัวนี้นะไซส์ 2S นะไซส์ 2S นะรอบอกจะอยู่ที่ รอบอกอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย35 ยาว 25รอบอกอยู่ที่35 ยาว 25 นะสวยสดงดงามนะนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้โห งามที่สุดใน3โลกเลยนะด้านหน้าด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนี่นะถือว่าสวยใช้ได้เลยตัวนี้ใครจัดนะ ใครชอบถูกใจต้องจัดแล้วตัวนี้นะถือว่างดงามอีกหนึ่งตัวเลยนะต่อไปเป็นเสื้อของลำลองของไอ้นี่นะ อาร์มี่นะเป็นลำลองของอาร์มี่นะไซส์ 2XL นะไซส์ 2XL นะรอบอก 44 ยาว 30 นะ รอบอก 44 ยาว 30 นะถือว่างดงามเลยนะแน่งดงามเลยต่อไป เป็นเสื้อของ เสื้อกีฬาเสื้อกีฬานะ รอบอก 44 นะเนี่ยใส่ไปเตะบอลใส่วิ่งใส่ทำงานอะไรได้หมดเลยหรือใส่นอนก็ได้ถือว่าตอบโจทย์อย่างดีนะตัวนี้ก็ไซส์ ไม่ทราบไซส์แต่ว่ารอบอกได้44ยาว 28 นะวัดระบบก็ได้44ยาว 28 นะใครชอบสายลำลองเสื้อกีฬาพวกนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะมาจัดกันได้เด้อพี่น้อง วันนี้ร้อนมากโคตรร้อนเลยเราไปเป็นเสื้อโปโล เขาเรียกว่าม มหาวิทยาลัยโลกนะทีมชาติไทยมหาวิทยาลัยโลกตัวนี้ก็ นี่เลยนะ นะไซส์ L นะรอบอก42นะรอบอก42ยาว29นะรอบอก42ยาว29นะสวยสดงดงามอีกหนึ่งตัวเลยนะ นะด้านหลังประมาณนี้นะด้านหน้าประมาณนี้นะ ถือว่าใช้ได้เลยยกนิ้วให้อีกอันหนึ่งเลยนะโอเคต่อไป เป็นเสื้อซ้อมของอาร์มี่นะ ตัวนี้ก็ สีเหลืองอ๋อยเลย เหลืองอ๋อยเลยนะงาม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  ประมาณนี้เลยนะนี่นะ รอบอกเนี่ย42นะไซส์ XL รอบอก42นะยาว29นะรอบอก42ยาว29นะนี่นะใครสายเขาเรียกว่าสายเสื้อกีฬาก็มาดูแล้วก็มาจับได้นะพรุ่งนี้เจอกันประมาณบ่ายหนึ่งนะเราเจอกันประมาณบ่ายหนึ่งนะ ชอบตัวไหนก็จัดกันได้นะพี่น้องต่อไป เป็นเสื้อ เป็นกางเกงเรียกเป็นกางเกงตัวนี้นะ นี่เนี่ยนี่กางเกงอาร์มี่นะไซส์ 3XL บอกพี่ขอตัวใหญ่ๆหน่อยผมจ่ายแล้วตัวใหญ่ๆนะใหญ่เบิ่มเทิมเลยเขาเรียกว่าใหญ่ใหญ่เบิ่มเลย <laughs> รอบอกตักรอบเอวอกบ้าเลยรอบเอวเนี่ยอยู่ที่37นะยาว23นะ รอบ37ยาว23นะต่อไปเป็นเสื้อเลสเตอร์ซิตี้นะ ตัวนี้เป็นของแท้นะ สวยใช้ได้เลยนี่ King Power ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนั่นเองนะนะโลโก้ก็ปักประมาณนี้เลยถือว่าสวยโคตรๆเลยตัวนี้นะไซส์ L รอบอก43ยาว30นะ รอบอก43ยาว30นะถือว่างดงามที่สุดใน3โลกนะโอเควันนี้ก็เราก็มา เจอกัน เขาเรียกว่าแปลกตาหน่อยนู่นนะถนนในนู่นวุ่นวุ่นมากมายเลยนะนู่นเต็มไปหมดเลยรถนะวันนี้ก็มาที่แปลกแล้วกันนู่นก็เมืองทองนะนู่นคอนโดเมืองทองนะ โอเคถือว่าวันนี้ก็ร้อน <laughs> ร้อนมากเลยนะไม่รู้ว่าทำไมถึงร้อนนะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ประมาณ บ่ายหนึ่งนะเจอกันประมาณบ่ายหนึ่งใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะกดติดตามนะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะ ใต้คลิปนี้ก็มีคำ อธิบายอยู่นะ มีลิงก์ Facebook ลิงก์เพจนะเบอร์โทรศัพท์แล้วมีลิงก์อะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ไปดูกันได้แล้วก็กดเข้าไปก็จะเด้งไปหน้าเฟซผมเลยนะโอเควันนี้เราก็เดี๋ยวเรามาลาแล้วนะ ลากันแล้วเพราะว่าร้อนมากเลยนะลาแล้วครับสวัสดีครับ